มาครับพี่แชมป์
เปิดไพ่ตายบีจี สยบอุระวะได้อย่างไร
ติดตามกันไซตามะสะเทือน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้ไปรีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มก่อนเกมฟุตบอล เอฟ ซีแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ที่ บีจี ปทุมจะพบกับอุระวะเรดไดมอนด์ซึ่งผมมีบทวิเคราะห์สดๆ จากข้างสนามไซตามะสเตเดียมนะครับ ผมกับพี่บิ๊กแชมป์มาพูดคุยกัน เดี๋ยวไปพูดกันแบบจัดเต็มนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอขอบคุณนี่นะครับ อาหารเสริมดีสตาร์นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องของปัญหาทางด้านสายตานะครับ ตาไม่สู้แสง ตาพร่ามัวมองไม่ชัด จอภาพประสาทตาเสื่อม หรือสำหรับคนที่เล่นโทรศัพท์มือถือ ดูฟุตบอลตอนดึกเยอะๆ แล้วก็คนที่ทำงานอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆนะครับ อาหารเสริมดีสตาร์ช่วยได้นะครับ สามารถรับประทานได้ทุกวัน วันละ สอง แคปซูลก่อนนอน หรือเวลาที่สะดวกนะครับ โปรโมชั่นวันแม่ตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ซื้อ หนึ่ง กล่อง หกร้อย บาท ซื้อ สอง กล่องราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แถมฟรีทันทีอีก หนึ่ง กล่อง จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ โทรสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ call center เพชรอดิศร ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด และทาง ไลน์ แอด พี เอ เอส หนึ่ง แปด หนึ่ง กล่องบรรจุ สามสิบ แคปซูล อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้นะครับ บอกเลยเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับอ่ะคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้ผมต้องซุยกับพี่แชมป์นะครับอยู่ที่สนามไซตามะสเตเดียมนะครับก่อนเกมฟุตบอล
ครับ
เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่
ครับ
บี จี ปทุมตัวแทนจากไทยจะเจอกับอุระวะเรดไดมอนด์เป็นทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลเจลีกพี่แชมป์เกมนี้เป็นยังไงครับพูดถึงหน่อย
อ่า ก็บอกเลยว่าพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย
อืม
มันห้าสิบห้าสิบนะ
อ่า
เพราะว่ามันอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่
คือไม่ใช่ว่า บีจี มารอบนี้แล้ว
อืม
ไม่ได้พิสูจน์อะไร คือพิสูจน์มาแล้ว
ครับ
แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นงานที่แข็งแกร่งมากๆ
อืม
สำหรับคู่ต่อสู้ของพวกเขา
เพราะว่าอุระวะเรดไดมอนด์ต้องพูดอย่างนี้ว่าเป็นทีมที่ฟอร์มกำลังแรงในเจลีกตอนนี้
อืม
และอีกอย่างเนี่ยมาเล่นที่ไซตามะสเตเดียมเนี่ยมันเหมือนว่ามาเล่นที่บ้านของอุระวะโดยตรง
ใช่
อุระวะนี่ได้เปรียบทุกอย่างแฟนบอลเข้ามาเต็มแน่นอนวันนั้นนะครับ
อืม ครับ
แต่ บี จี ของเราเนี่ยจากที่ดูนะเจอคิดฉีเล่นดีมีระบบ
อืม
แล้วจากบทสัมภาษณ์ของเทกุระโมริพี่แชมป์พูดถึงบทสัมภาษณ์นี้หน่อย
คือก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของ บี จี ที่มาในงานนี้แล้วได้กุนซือญี่ปุ่นที่มีประสบการณ์
อืม ครับ อ่า ครับ
ประสบการณ์จริงๆนะ แบบเรียวๆเลย
ใช่ใช่ อืม
ตามสโมสร เอ่อ เจลีกอย่างเวกาตะเซนไดมาแล้วเนี่ย
ครับ อ่าอ่า
เขาก็สามารถที่จะถ่ายทอดประสบการณ์
อืมอืม
ให้กับ เอ่อ นักเตะของ บี จี ได้ว่าถ้าเจอสถานการณ์อย่างนี้ต้องรับมือยังไง
อืม
วิธีการเล่นจะต้องทำอย่างไร
อืม
ซึ่งพอผมไปดูการฝึกซ้อมก็เห็นชัดว่า
อืม ครับ
ตัวของเทกุเนี่ย
อืม
เรื่องการฝึกซ้อมเขาพยายามให้นักเตะเนี่ย
เป็นไง
เล่นบอลให้ใกล้กันมากที่สุด
ใช่เป็นกรุ๊ปเป็นทีม
คือ เป็นกรุ๊ปอย่าแตก ถ้าแตกแล้วโดนโต้มันมีโอกาสที่จะโดนตบได้ทันที
อืม ใช่
ดังนั้นเนี่ยนี่คือนี่คือสิ่งที่หาซื้อไม่ได้
ใช่
เพราะต้องจ้างโค้ชญี่ปุ่นเข้ามา แล้วต้องเป็นโค้ชญี่ปุ่นระดับนี้นะ
คือนี่คือระดับทีมชาติญี่ปุ่นนะแล้วบทสัมภาษณ์พี่แชมป์ผมชอบที่บอกว่าเขาพยายามจะทำให้แฟนบอลอุระวะที่มาชมเกมนี้กลับบ้านด้วยความเจ็บใจ
ใช่ อืม
โอ้คำพูดเนี้ยสะเทือนไซตามะ สะเทือนเจลีก
ใช่
สื่อญี่ปุ่นเอาไปเขียนเพราะว่าเทกุระโมริเป็นโค้ชที่ที่ผมมาสัมผัสได้ว่าสื่อญี่ปุ่นให้ความสนใจจริง
ใช่
เพราะเขาเป็นทีมชาติญี่ปุ่นนะ
ใช่ ใช่ คือผมว่าตัวเทกุเองอ่ะ ด้วยโปรไฟล์ด้วยอะไรแล้วเนี่ย ก็ประสบความสำเร็จระดับเอเชียมาแล้วนะ
อืมอืมอืม
ฟุตบอลยูยี่สิบสามญี่ปุ่นก็ประสบความสำเร็จมา
อืม
แต่ก็ต้องบอกว่าครั้งนี้ผมว่าเป็นงานหินมากๆ
ครับ
แล้วก็ด้วยประวัติศาสตร์ของสนามแห่งนี้ด้วย ทีมจากไทยไม่ค่อยผลงานดีเท่าไหร่
อ่า อ่าอ่า
นะเวลาลงสนามเจอกัน
ครับ
แต่ก็หวังว่า
อืม
มันจะเป็นมนต์ขลังของฟุตบอลน็อกเอาท์ฟุตบอลถ้วยที่จะทำจะนำพาทั้งสองทีมไปสู่จุดที่เท่าเทียมกัน
ครับ อืมอืม ใช่
เล่นแบบสูสีสนุกสนุก
อืมอืม
ไม่อยากให้เกมมันขาดเหมือนเกมกับยะโฮ
ใช่ อยากให้สู้สนุก สู้ให้เต็มที่
อืม อืม
ฝากถึงอุระวะหน่อยจากบิ๊กแชมป์
ผมว่าอุระวะเรดเป็นทีมที่ดี
อ่า
แล้วก็ผมเองให้เกียรติคู่ต่อสู้เสมอ แม้ว่าจะแบบเอ่อ
อ่าอ่า ให้กำลังใจเป็น
เชียร์เชียร์บีจีออกหน้าออกตา
ที่ อ่าอ่าอ่าใช่
อันนี้ไม่ถูกต้องเพราะเราเป็นคนไทยไงเราก็ต้องเชียร์
ถูกต้อง อืม
แต่อุระวะเป็นทีมที่ดี
อ่า
แล้วก็ผมเชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุก
อ่า
สำหรับ บี จี กับอุระวะ
ครับผมติดตามกันผมกับพี่แชมป์ก็พยายามจะเกาะติด
อืม ครับ
ตลอดนะครับ อ่ะ จัดไป
เย้